พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับลูกในการแบ่งปันพระเจ้าตอนนี้ สั้นๆแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเจิมลูกให้เป็นถ้อยคำของพระวิญญาณวันนี้พระองค์ทรงนำลูกในเรื่องนี้ ขอให้ทุกถ้อยคำเป็นคำที่ลูกไม่ต้องกังวลจะพูดสิ่งใดแต่พระวิญญาณทรงโปรดนำอย่างชัดเจนในพระคำตอนนี้ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนวันนี้ขึ้นมาในใจตอนนอนอยู่นะครับ เรื่องนี้เลยนะครับเป็นเรื่องเอ่ออย่าไปทางลัดโอเคนะครับใน ในพระธรรมอพยพบทที่สิบสามข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดนะครับเมื่อฟาโรห์ปล่อยประชากรไปแล้วพระเจ้าไม่ได้ทรงนำพวกเขาไปทางแผ่นดินคนฟิลิสเตียนะครับ แม้ว่าจะเป็นทางใกล้เพราะพระเจ้าตรัสว่าเกรงว่าเมื่อประชากรไปเผชิญสงครามเข้าพวกเขาจะเปลี่ยนใจและกลับไปยังอียิปต์พระเจ้าจึงทรงนำประชากรอ้อมไปทางถิ่นทุรกันดารอย่างทะเลแดง ชนชาติอิสราเอลก็ออกจากแผ่นดินอียิปต์มีอาวุธพร้อมทำสงครามนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับชนชาติฟิลิสเตียคือใครนะครับปัจจุบันก็คือปาเลสไตน์เอง นะครับ รบกันตั้งแต่สมัยนู้นนะฮะสมัยอียิปต์จนถึงปัจจุบันจนปัจจุบันนะครับปาเลสไตน์ก็โดนไล่ไปอีกที่หนึ่งนะครับอิสราเอลก็เข้าไปยึดครองแผ่นดินพันธสัญญาจริงๆเป็นคู่คู่กัดคู่ปรับมากๆเลยนะครับจริงๆปาเลสไตน์จริงๆนะครับ มี hint เล็กๆก็คือเป็น เจ้าของเมืองห้าเมืองนะครับริมทะเลพูดง่ายๆเป็นชนชาติริมทะเลนะครับน่าจะมาจากเกาะครีตเกาะครีตที่พระคัมภีร์บอกก็คือว่าเป็นคนกินเติบนะครับเป็นประมาณว่าเป็นพี่โหดเป็น พวกแบบอารมณ์แบบบาบาเลียนอะไรเงี้ยนะฮะชอบกินเติบพูดจาไม่ดีอาจจะมีบุคลิกบางอย่างที่เป็นเหมือนคนทะเลอย่างเงี้ยนะครับเป็นประเทศแรกที่สามารถสร้างอาวุธจากเหล็กได้แล้วก็รบเก่งมากนะครับคนพวกนี้ไปเป็นทหารในประเทศอียิปต์นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็โดนให้ออกมายึดพื้นที่บริเวณริมทะเล เมเอ่อ เอ่อ ของข้างๆอิสราเอลนะครับทางด้านทางด้านเวสนะครับ แล้วก็อยู่ริมทะเลนะครับมีหลายเมืองเลยมีห้าเมืองนะครับทุกเมืองขึ้นชื่อด้วยอัชเคโดนอัช แอช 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 นะครับเติมเติมนำหน้าด้วย เอ เอส เอช ที่แปลว่า ขี้เถ้านะครับ บางคนก็ตีความว่าฟิลิสเตียคือศัตรูที่บ่อยที่สุดของอิสราเอลสิ่งที่ต่อสู้กับเรามากที่สุดในชีวิตของเราก็คือการฟ้องผิด การอยู่ในขี้เถ้านั่นเองนะครับและมีตอนนี้นะครับจริงๆเนี่ยการที่อิสราเอลจะไปตอนนี้อิสราเอลออกจากอียิปต์นะครับโดยแผนที่นะครับจริงๆเนี่ยเขาสามารถตรงเข้าไปยังดินแดนคานาอันที่พระเจ้ามอบให้ได้เลย ใช้เวลาอาจจะแค่ไม่กี่วันเองนะครับ แต่พระเจ้าเนี่ยมีเหตุผลที่พระวิญญาณหรือว่าเสาเมฆและเสาเพลิงเนี่ยไม่ได้นำไปในทางที่มันลัด มันสิบกว่าวันเองฮะ ประมาณว่าเดินทะลุตรงปู๊ดถึงเลย แต่พระวิญญาณนำอิสราเอลเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร แล้วดันบ่นอีกนะครับก็เลยบ่นอยู่ประมาณสี่สิบปีตายหมดเรียบเฮียนเต้เหลือแต่ โยชูวาคาเลบไม่กี่คนเองนะครับที่เข้าไปในดินแดนแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานที่ไม่บ่นนะครับที่เข้าไปในยึดครองพระสัญญาพระเจ้า คานาอันก็คือพระสัญญาที่พระเจ้าสัญญาไว้นะครับ ข้อนี้ มีข้อสำคัญก็คือว่าการที่อิสราเอลเนี่ยไม่ตัดท่านมองตามสายตามนุษย์นะครับ ถ้าอิสราเอลฉลาดพอนะครับผมว่าเขาคงมีความรู้แหละที่จะรู้ว่าทำไมฉันไม่เดินไปทางนี้อย่างนี้นะครับหรือว่าบางอย่างนู่นนี่นั่นนะครับทางลัดที่เร็วนะครับหลายครั้งอาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า คริสเตียนที่เหมือนที่คุณน็อตแบ่งปันนะครับว่าฉันจะไม่ใช้หัวฉันจะไม่ใช้สติปัญญาความคิดในการตัดสินทำบางเรื่องนะครับเพราะว่าพระเจ้าฉลาดกว่าเราในเหตุการณ์นี้นะครับพระเจ้ารู้ดีว่าถ้าอิสราเอลนะครับใช้เส้นทางที่ตรงไปยังฟิลิสเตียนี่นะครับผ่านดินแดนริมทะเลของฟิลิสเตียนี่นะครับ เกรงว่าประชากรไปพบสงครามจะเปลี่ยนใจและกลับไปยังอียิปต์อีกครั้งหนึ่ง พระคัมภีร์บอกว่าทางลัดในความคิดมนุษย์นะครับหลายครั้งนะครับ บางเรื่องเช่น เรื่องนี้มีปัญหาแบบนี้ฉันจะควรทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฉันควรจะคอนแทคคนนี้เอาคนนี้มาคุยทำอย่างงู้นงี้งั้นนะครับหลายครั้งเนี่ยท่านเนี่ยไม่เคยปรึกษาเลยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยอยากให้ท่านทำแบบไหน แล้วเวลาพอทำอย่างนี้ไปนะครับหลายครั้งมันเกิดเรื่องอีลุงตุงนางขึ้นมาตามหลังที่ท่านไม่เข้าใจ พระเจ้ารู้ดีว่าทำไมพระเจ้านำไปอีกทางเหมือนที่คุณแพทย์บอกที่พระวิญญาณตอนคือพอเราเป็นคริสเตียนในฝ่ายพระวิญญาณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทางลัดของทางไปทางฟิลิสเตียนี่นะครับใช้เวลาน้อยมากเลยนะครับ อาจจะไม่รู้กี่ร้อยเท่าในสายตามนุษย์นะครับแต่ พระเจ้ารู้ดีว่าจะเกิดผลเสียก็คือว่าจะทำอาจจะทำให้อิสราเอลทั้งประเทศนี่นะครับกลับไปเป็นทาสเหมือนเดิมก็ได้ ฟังดีนะครับเวลาท่านเจอปัญหาอะไรบางอย่างในการแก้ไขเส้นทางนะครับในสายตามนุษย์เนี่ยเช่นสมมติว่าจะจะให้ลูกเรียนจบปริญญาตรีนะครับฉันควรจะทำแบบนี้ควรจะไปล็อบบี้จ่ายตังค์หรือว่าไปคุยกับคนนี้หาเส้นคนนี้พ่อรู้จักคนนั้นเอามาเป็นอย่างนี้เหมือนเป็นทางลัดเหมือนเป็นวิธีการที่ท่านคิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วจากสติปัญญาที่ พระเจ้าก็ให้ท่านนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีการนำที่ชัดเจนว่าควรจะไปทางนั้นนี่นะครับแล้วท่านไปทำขึ้นมานะครับหลายครั้งนะครับมันจะทำให้ท่านกลับกลายไปเป็นทาสอีกครั้งหนึ่ง หรือการแก้ปัญหาเซลล์บอกว่าฉันจะต้องเอาของไปให้หรือว่าฉันจะต้องจ่ายใต้โต๊ะนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ได้ออเดอร์นี้มานะครับการใช้ทางลัด หลายครั้งนะครับนำมาซึ่งปัญหาที่ท่านไม่อาจจะคาดไม่ถึงก็เลยก็ได้การที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับ อาจจะนำมาซึ่ง ปัญหาอย่างหนักจริงๆนะครับแล้วหลายครั้งการทรงนำของพระเจ้านะครับเป็นการทรงนำที่เจาะจง ไม่ไปเส้นนี้ไปเส้นนี้ไปสุขุมวิทไม่ไปพระรามเก้า ชัดเจนเจอแยกอโศกตรงไปพระรามเก้าไม่เลี้ยวเข้าสุขุมวิท พี่น้องพี่น้องเข้าใจไหมฮะพระเจ้านั้นมีการทรงนำที่เจาะจงมีครั้งหนึ่งนะครับพระธรรมกิจการบทที่สิบหกข้อที่หกถึงข้อที่สิบนะครับอาจารย์เปาโลนะครับเดินทางไปทำพันธกิจครั้งแรกไปตั้งคริสตจักรใช่ไหมครับและครั้งต่อมานะครับอาจารย์เปาโลเนี่ยก็เดินทางไปอีกนะครับไปทำพันธกิจครั้งที่สองนะครับตอนนี้อยู่บริเวณ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงไม่ให้กล่าวพระวจนะพระเจ้าในแคว้นเอเชีย แคว้นเอเชียก็คือคริสตจักรทั้งเจ็ดในพระธรรมวิวรณ์นะครับ อยู่ทางด้านบริเวณ เอเฟซัส แล้วก็มีวงแหวนที่เป็นถนนรอบวงนะครับ มีเมืองหลายๆเมืองนะครับ ตรงนี้เป็นแคว้นเอเชียนะครับ ซึ่งท้ายสุดคนที่รับผิดชอบแคว้นเอเชียคือยอนนะครับ เป็นศิษยาภิบาลใหญ่ แล้วก็มี มีผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนที่จำชื่อไม่ได้นะครับ ที่ดูที่บางเมืองนะครับ แต่ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงห้ามไม่ให้เปาโลเนี่ยไปประกาศในแคว้นเอเชีย ตอนนี้ผมไปดูแผนที่นะครับ มันเป็นถนนประมาณว่า ตัดกลางระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยนะครับ เลี้ยวซ้ายเนี่ยไปประเทศไทย ก็คือเอเชีย คือประมาณว่า กระดกนิดเดียวนะฮะ มันก็จะเข้าไปประกาศในเอเชียได้เลยนะครับ ก็คือว่าจะไม่เสียเที่ยว แล้วเมื่อก่อนมันไม่ได้เดินทางง่ายๆ ไม่ใช่แบบ นั่งเครื่องบินนะครับ คือมันจะผ่านอยู่แล้วอ่ะ มันจะ มันจะควรจะไปอยู่แล้ว มันควรจะแวะเอเชีย เพราะมันเป็นเมืองใหญ่ มีศักยภาพ ดูเหมือนกันน่าจะประกาศข่าวประเสริฐ แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณทรงไม่ให้กล่าวพระวจนะพระเจ้าในแคว้นเอเชีย ท่านจึงไปทั่วแคว้นฟรีเจียกับกาลาเทีย ฟรีเจียกับกาลาเทียนะครับ อยู่บริเวณตรงกลางนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ผ่านเอเชีย คือไม่เข้าเลยนะครับ ว่าง่ายๆ เมื่อถึงแดนแคว้นมีเซียนะครับ มีเซียก็คือขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก็พยายามจะเข้าไปยังแคว้นอีกแคว้นหนึ่ง เปาโลก็มีความคิดมนุษย์ว่าเอเชียเนี่ยเลยมาแล้วนะครับ บิทาเนียเนี่ยอยู่เหนือไปอีกประมาณว่า ขึ้นไปถึงประมาณด้านบนของภาคเหนือนะครับ จะไปเชียงใหม่ติด แล้วก็จะเลี้ยว จะเลี้ยวไปเข้า จังหวัดที่ติดกับเชียงใหม่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่นะครับ บิทาเนียนี่นะครับ พระคัมภีร์ก็บอกอีกบอกว่านะครับ อืม พระวิญญาณของพระเยซู พระวิญญาณของพระเยซูไม่โปรดให้ไป ขัดแย้งกับความ productivity มากเลยนะครับ ขัดแย้งกับการมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากเลยนะครับ พระวิญญาณทรงห้ามไม่ให้เข้าแคว้นบิทิเนีย และพระวิญญาณของพระเยซูก็ไม่โปรดให้ไป แล้วท่านก็ไปยังแคว้นมีเซียมายังเมืองโตรอัสในกลางคืน เปาโลรับนิมิต สุดท้ายเนี่ยพระ พระเจ้าไม่ให้ไปสองที่ แต่พระเจ้าสั่งให้ไปแคว้นมาซีโดเนีย หรือประเทศกรีซที่คุณเปิ้ลไปเที่ยวอยู่นะครับ ไปเที่ยวเอเธนอยู่นะครับตอนนี้นะครับ เราจะได้ไปเหมือนกันนะครับเอเมน พูดด้วยความเชื่อนะครับ โควิดจะเปิดออกนะครับ ก็แคว้นมาซิโดเนีย อ้อนวอนว่าขอมาในแคว้นมาซิโดเนียด้วยเถิดนะครับ เมื่อเห็นนิมิตนะครับ เราจึงไปแคว้นมาซิโดเนียทันทีนะครับ แล้วพระเจ้าทรงเรียก แล้วเพราะแน่ใจว่าพระเจ้าทรงเรียกไปประกาศข่าวประเสริฐกับคนในแคว้นนั้น ไม่ได้ไปเมืองใกล้ๆ ไม่ได้ไปเมืองที่อยู่ติดกับเส้นทางที่เดินอยู่แล้วนะครับ ไป มาซิโดเนียเลยนะฮะ อยู่ตรงไหนก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ค่อนข้าง แต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้นะครับ ถ้าไปดูแผนที่นะครับ จะรู้เลยว่า โดยความคิดมนุษย์นะครับ บางทีเราคิดว่าเราไป มันเป็นเรื่องที่เราควรทำโดย common sense หลายครั้งท่านท่านวางแผนนะครับจะทำธุรกิจนู่นนี่นั่นนะครับใช่แล้วเราเข้ามาในเมืองเราควรจะทำธุรกิจ upsize ขึ้นไปเช่นเราควรจะไปทำเป็นซัพพลายเออร์ให้กับธุรกิจเราหรือเราควรจะทำ down down แบบลงมาเป็นแบบคน retail อย่างนี้นะนี่นั่นโดยโดยธรรมชาติหรือบางอย่างที่เราควรจะต้องทำโดยความคิดมนุษย์นะครับซึ่งมันสมเหตุสมผลมากเลยบิทาเนียอยู่ขวาเอเชียอยู่ซ้ายคนก็เยอะข่าวประเสริฐยังไปไม่ถึงก็ควรจะไปประกาศข่าวประเสริฐหรือเปล่า แต่พระคัมภีร์ชัดเจนบอกว่าไม่ให้ไป และสุดท้ายนะครับคริสตจักรในเมืองในแคว้นเอเชียทั้งหมดนะครับก็ถูกประกาศแล้วก็คนที่ดูแลก็คือยอห์น เขียนในพระธรรมพระคัมภีร์เจ็ดเล่มสุดท้ายนะครับหมายความว่ายังไงฮะ อืมบางคนก็งงว่าทำไมพระเจ้าถึงให้ข้ามสองเมืองนี้ไปนะครับเพราะว่าการเดินทางของเปาโลต่อจากนี้ไปอีกหน่อยนึงนะครับก็มีการรับ ลูกานะครับหรือในแพทย์ลูกานะครับซึ่งถ้าไม่ไปในทิศทางนี้อาจจะไม่เจอลูกาแล้วก็ไม่รับลูกาเข้ามาร่วมในทีมที่เป็นพันธกิจจะไม่มีพระธรรมกิจการ และก็จะไม่มีพระธรรม ลูกา ลูกาเป็นหมอและเป็น นักประวัติศาสตร์ที่เก่งมากนะครับเขียนพระคัมภีร์เป็นระบบระเบียบมากๆเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆการที่ พระเจ้ามีแผนหมดเลยนะครับประกาศแค่นี้แล้วไปเมืองนี้เพื่อไปรับลูกามาร่วมทีมกับเปาโลในการ second journey นะครับที่ไม่มีที่ไม่มีมาระโกไปด้วยนะครับเพราะมาระโกเคยทิ้งอาจารย์เปาโลไปตอน first journey นะครับและครั้งที่สองนะครับก็เลยแตกกันแล้วสุดท้ายก็เปาโลก็ไปกับซีลาสซีลาสก็ไปรับทิโมธีเข้ามาในทีมเป็นสามคนหลังจากนั้นนะครับพอเดินทางไปอีกก็ไปรับลูกาเข้ามาอีกหมายว่าไงฮะพระคัมภีร์เนี่ยพระเจ้ามีแผนการของพระองค์อยู่แล้ว พระองค์มีโปรแกรมทัวร์ของพระองค์อยู่แล้ว เปาโลอยู่ไปทำแค่นี้นะอยู่ไปตรงนี้ต่อตรงนี้ตามตรงนี้นะครับแล้วแต่ว่าถ้าถ้าถามเป็นแผนประสิทธิภาพเหมือนคริสเตียนปัจจุบันจำนวนมากนะครับที่พยายามทำคือว่า พระเจ้าใช้ประกาศข่าวประเสริฐคิดเองเลยฉันจะรับผิดชอบจังหวัดนี้โซนนี้องค์องค์นี้ไม่ใช่เลยฮะพระเจ้าไม่เคยมีแผนแบบนี้ พระเจ้าไม่เคยบอกเปาโลเปาโลเจ้าจงไปรับผิดชอบแคว้นตรงนี้ทั้งหมดแล้วเจ้าจะไปประกาศตรงไหนยังไงเวลาไหนก็ได้ไม่ใช่เลย พระคัมภีร์สั่งเป็นเจาะจงแล้วเมื่อเชื่อฟังที่จะไม่เข้าเอเชียและเชื่อฟังที่จะไม่เข้าบิทาเนียค่อยบอกให้รู้ว่าต้องไปมาซิโดเนีย ท่านเห็นไหมฮะ เป็นคริสเตียนนะครับแล้วใช้ความคิดตัวเองวางแผนตัวเองจะทำนู่นนี่นั่นนะครับท่านเข้าใจผิดแล้วท่านเป็นเจ้านายของพระวิญญาณแล้วท่านจะทำอะไรท่านก็บอกพระวิญญาณช่วยด้วยพระวิญญาณช่วยด้วย ท่านเข้าใจไหมฮะพระเจ้าเป็นเจ้านายพระวิญญาณเป็นเจ้านายสมมตินะครับพี่คมเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่นะครับแล้วก็ลูกน้องนะครับก็ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็บอกว่าเออไม่เคยสั่งเลยนะฮะลูกน้องก็บอกพี่คมบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเออ เออ ท่าน เจ้าของเออ ผมจะไปจ่ายค่า โฆษณา Facebook สามแสน บาทครับรบกวนช่วยจ่ายตังค์ให้ด้วย พี่คมก็อะไรวะฉันไม่ได้สั่งเธอให้ทำโฆษณานี่หว่า ทำทำไมอ๋อก็เพื่อกิจการเราจะดีขึ้นไงครับ ผมไปตัดสินใจมาเรียบร้อยแล้วพี่คมช่วยจ่ายตังค์ตอนนี้เลยครับ พี่คมคงบอกว่าไม่จ่ายไม่ช่วยไม่ให้ เข้าใจไหมฮะ ถามว่าหวังดีไหมใช่หวังดีกับธุรกิจของพี่คมแต่ถามว่าสั่งไหมฉันไม่ได้สั่งเธอเลยทำไมเธอทำทำไมอ่ะทำนอกแผนการทำนอกที่บอกว่ามันไม่มีการ support เจ้านายไม่โอเคเจ้านายไม่ต้องการ คริสเตียนส่วนมากเป็นคริสเตียนที่คิดเองเออเองทำเองหมดเลย ไม่เคยรอเจ้านายไม่เคยเคารพให้เกียรติเจ้านาย รับแค่ทฤษฎีว่าจะต้องให้เกิดความก้าวหน้าในธุรกิจการงานต้องเกิดความก้าวหน้าในคริสตจักร แล้วก็ทำอะไรตามใจตัวเองโดยไม่เคยปรึกษาเลย สุดท้ายก็เลยไม่มีการไม่ไม่เชื่อฟังเรื่องหนึ่งพระเจ้าก็เลยไม่นำอีกเรื่องหนึ่ง บอกว่าจะไป ขึ้นแท็กซี่ก็บอกว่าไปแถวพระรามสาม แล้วค่อยบอกว่าจะไปพระรามสามซอยยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วเข้าไปลึกปุ๊บเข้าเจริญราษฎร์ซอยนี้ซอยนี้หมายว่าไงฮะถ้าเราไม่เชื่อฟังภาพรวมบางเรื่องพระเจ้าก็ไม่บอกส่วนที่เหลือ หมายว่าไงฮะหลักความเชื่อความคิดคริสเตียนที่ที่บอกว่าเราทำอะไรก็ได้ แล้วก็อยู่ในหลักการเป็นสิ่งที่ชอบธรรมนั้นไม่ใช่หลักการพระคัมภีร์ พี่น้องเข้าใจไหมฮะ หลักการพระคัมภีร์ชัดมากเลยนะฮะ ไม่ไปทางลัดไม่ไปทางที่ดูเหมือนกับเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และล่าสุดนะครับ ภรรยาผมนะครับบอกว่าให้เอาคำเทศโบสถ์นะครับไปลง SoundCloud และเรื่องความคุ้มประสิทธิภาพของผมก็ขึ้นมาในหัวผมทันทีเลยว่า เดือนละเท่านี้เหรียญเท่านี้เหรียญบทเรามีตังค์นะไม่ไม่ได้เดือดร้อนเลยเลย เอออาจจะไม่คุ้มก็ได้ที่รักแพลตฟอร์มนี้อาจจะไม่คนมีคนใช้เยอะ YouTube ก็ฟรีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นมาในหัวผมปึ๊บ ภร <coughs> รยาผมบอกมาผมก็เห็นด้วยแต่ก็ไปเปลี่ยนใจบอกคุณจูไม่ต้องหรอก ผมก็ไปสั่งบอกไม่ต้องหรอก นะครับแล้วผมก็เงียบๆไปเฉยๆไม่ได้คิดอะไรงานยุ่งๆสุดท้ายพระวิญญาณมาเติมในใจว่า เปิดซับ ผมก็ ครับ แล้วผมก็ผมไปบอกคุณจูว่าคุณจูครับเราคิดผมคิดว่าจะดีไหมครับถ้าเราจะเปิด SoundCloud ผมก็เชื่อฟัง โทษนะฮะมันดูไม่ไม่มีประสิทธิภาพอะมันดูในความคิดผมนะฮะทำไมฉันไม่แวะเข้าเอเชียวะฉันก็ผ่านอยู่แล้วประกาศสักคนสองคนยังดีทำไมทำไมไม่แควแวะบิทาเนียอยู่ข้างขวามือเองมันจะได้มีประสิทธิภาพแต่ฟังดีนะฮะ ผมคิดเหมือนเปาโลเลยฉันควรจะแควเอเชียฉันควรจะแวะบิทาเนียแต่พระแล้วสุดท้ายพระวิญญาณมาบอกว่าเปิดซะ ผมก็ ครับ ผมก็ครับเปิดก็เปิดครับไม่มีปัญหาครับพระเจ้ายังไงก็ได้ นี่นะคือหมายว่าไงฮะเรื่องเรื่องทุกอย่างนะครับอย่าใช้เรื่องความ productive ประสิทธิผล อย่าใช้เรื่องของทางลัดเร็วกว่าเป็นการตัดสินใจทั้งสองเรื่องทั้งทางลัดและประสิทธิภาพอย่าใช้สองเรื่องนี้มาในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างต้องถามจริงๆว่าพระวิญญาณอยากให้เราทำหรือเปล่า นะครับจากพระคัมภีร์สองตอนนี้นะครับ เชื่อฟังครับ ครับ ก็จริงๆอ่า มันมันดูผมจริงๆแบบไม่เป็นคริสเตียนมันดูเกินจริงนะฮะแต่ฟังดีนะฮะ หลายหลายครั้งนะครับ ชีวิตเราพระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณเป็นคนนำเราไปถึงความจริงทั้งมวลใช่ไหมฮะ เราก็อยากไปถึงความจริงทั้งมวลเราอยากไปถึงพระพรเราอยากไปถึงนี่นั่นแต่เราดันเราดันไม่ฟังไง เราคริสเตียนก็บอกอ้าวทำไมอ่ะฉันเป็นมาโบสถ์มาแคร์ ฉันทำทุกอย่างแล้วทำไมบางเรื่องที่ต้องการอ่ะมันไม่เป็นอย่างที่คิด ก็ ท่านทำตาม ภาพรวมคำสั่ง แต่ท่านไม่เคยถามจริงๆว่าพระเจ้าให้ทำอะไร ภาพรวมเหมือนกับว่าอ๋อให้ไปเที่ยวท่องเที่ยวทั่วไทย พระคัมภีร์สั่งท่องเที่ยวทั่วไทย แต่สำหรับท่านคือพระเจ้าสั่งให้ไปเที่ยวหัวหิน พระเจ้าไม่ได้สั่งท่านไปเชียงใหม่ ไม่งั้นงานมันจะแบ่งกันทำยังไง วิ่งพล่านไปหมดทุกคนวิ่งไปทุกจุดไปทุกที่อะไรเงี้ยมันก็ไม่เกิดผลเงี้ย หมายว่ามันมันเป็นเรื่องคำสั่งจริงๆไหมมันก็เลยจะพระเจ้าเป็นพระวิญญาณเป็นพระเจ้าที่มีความเป็นบุคคลสูงมากสมมุติว่าเจ้านายอยู่ที่บริษัทเราคงไม่อยู่ดีเดินข้ามหัวไปแล้วทำอะไรเองเลยโดยไม่ถาม ถ้าเราข้ามไปเลยโดยไม่ทำเราถือว่าพระวิญญาณไม่ใช่บุคคล ใช่ไหมถือพระวิญญาณไม่มีบุคคลไม่มีบุคลิกพูดไม่ได้พูดกับเราไม่ได้ไม่ไม่ฟังไม่ได้นู่นนี่นั่นหมายว่ายังไงฮะ คือเราข้ามความเป็นบุคคลของพระวิญญาณไปเลยก็เลยไม่ไม่เกิดผลมากเพราะว่าพระวิญญาณไม่ได้สั่งอย่างอย่างเวลาตอนที่ไปดูที่ประภามนตรีนี่นะครับ มันง่ายมากเลยเนาะ เออ คือเราก็
ขออะไรได้หมด
คือเราก็ทำเรื่องเดียวเลยนะฮะที่เราตอนเราจะย้ายเราก็คิดว่าจริงวันที่สิบแปดโรงแรมเขาจะต้องมีใช้ห้องอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็อธิษฐานกันบอกว่าพระเจ้าขอพระเจ้าไม่ตอบเรื่องนี้คือใกล้ห้ากิโลเมตรนึงนะฮะแต่บอกว่าขอราคาถูกกว่าเดิม ขอใหญ่ๆใช่ไหม อะไรสักอย่างพูดเลยไม่ขอห้องเยอะๆขอขอไป ไม่รู้ว่าพูดไปแบบ
เราต้องถูกกว่าเดิม
เออต้องถูกกว่าเดิมสำคัญมากครับ <laughs> อยู่ดีก็มีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับไปช่วยหาหามาปุ๊บนะครับ ห้องใหญ่มากนะฮะจุได้กว่าเดิมโอ้ไม่รู้กี่เท่า เอ่อแล้วก็ แล้วก็เอ่อมีห้องย่อยถูกกว่าเดิมรถไฟฟ้าสองกิโลอย่างเงี้ยฮะ แล้วโซนโซนแถบแถบเดิมไม่ไม่ได้ไกลกว่าเดิมมากแล้วก็ใช้แบบมีที่เก็บของให้ด้วยอย่างเงี้ยฮะคือดีกว่าเดิมทุกประการเราขอแล้วพอปุ๊บเอ่อ มีพี่คนพี่คนหนึ่งพระเจ้าบอกว่าให้ย้ายสัปดาห์นี้ แต่เขาเก็บไว้ในใจพระเจ้าไม่ได้บอกให้มาบอกผมอยู่ดีก็เกิดเรื่องที่ผมต้องย้ายสัปดาห์ที่ผ่านมาเลย แล้วผมก็รู้ตอนเที่ยงเนี่ย พี่พี่คมก็ไปด้วยแล้วเราก็ย้ายเลย <laughs> แล้วเราก็ประกาศถึงว่าคนจะมาเต็มห้องประชุม ผมก็นั่งคิดนะแต่ผมก็ทำสิ่งหนึ่งที่ผมทำเสมอคือหุบปากเอาไว้ นึกคิดในใจนะ ใหญ่ขนาดนี้ใครมันจะมาเต็มวะ
ในใจในใจ
เพิ่งโทษโทษนะในใจในใจจะพูดกับตัวเองเนี่ย ห้องก็ใหญ่ มันมันมันไกลก็เพิ่งแจ้งใครมันจะมาอะไรเงี้ยโทษนะฮะบ่ายบ่ายสามนี่เต็มห้องเลยนะฮะตอนวันเสาร์เลยนะฮะแล้วก็พอวันอาทิตย์ก็แบบมาเต็มอย่างที่ทุกที่นั่งขาดไปสองที่นั่งไม่มีคนนั่ง
นั่งอยู่บนเวที ก็คือที่นั่งมันไม่พอ
ที่นั่งไม่พอฮะคือคือไม่น่าเชื่อว่าห้องห้องใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ถ้าเราไม่เชื่อฟังพระวิญญาณนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เดิมเนี่ยเขาให้เราใช้ห้อง เล็กห้องหนึ่งเพราะว่ามันมีการ
ห้องน้ำสี่ห้อง
ห้องน้ำสี่ห้อง คนคนมาสามร้อยกว่าคนเนี่ย
สามร้อยสี่สิบ
โอ้โหนึกภาพไม่ออกเลยฮะแล้วเขาบอกว่าให้เว้น หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วคนที่มาใช้โรงแรมคือ ทางรัฐบาล เป็นที่กักกันโควิดประจำประเทศ แล้วเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมากินข้าวอยู่ตรงข้ามห้อง
โต๊ะไป
กระทรวงกลาโหม
สามร้อยแต่มันจะจัดโต๊ะยังไงให้ห่างหนึ่งเมตรบอกเป็นไปไม่ได้
แล้ว ไอ้ห้องนั้นนะฮะจัดหนึ่งจุดห้าเมตรจุได้ประมาณสักสี่สิบคนนะฮะ ใช่มาสามร้อยกว่าคนแล้วจะไปยัดกันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคือแบบว่าคือคือเราก็ไม่รู้อะแต่เราก็ไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนอะไรเยอะเลยนะเราก็อธิษฐานอย่างเงี้ยแล้วก็พระเจ้าให้ไปเราก็ไปอะอะไรเงี้ยฮะคือคือตามพระวิญญาณแล้วพระวิญญาณก็พระวิญญาณก็จัดเตรียมให้หมดห้องที่ประชุมที่นู่นนะจบครบเลยหมดเลยอย่างนี้นะฮะ บางเรื่องก็เหมือนกับที่คุณกิฟต์หรือว่าพี่คมไปทำนี้ครับไม่สมเหตุสมผลเลยไปทุบอะไรที่มันราคาแพงๆเนี่ยมัน ดูเหมือน คือผมก็กลัวเหมือนกันผมก็เลยบอกพระพีบอกว่าครับพี่ <laughs> พี่คมถามว่าอาจารย์ทุบเลยไหมเอ่อเอ่อพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับ <laughs> อย่างนี้นะผมก็แบบเออก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างนี้นะฮะก็ก็เลยหนุนน้ำใจว่าอย่าไปที่ เร็วกว่านะครับทางลัดหรือไปที่ productivity หรือว่ามันมันดูสมเหตุสมผลเชิง เหตุผลมากกว่าเพราะหลายครั้งคำสั่งพระวิญญาณนี่ ไม่เข้าใจจริงๆครับ แต่พอเราเป็นคริสเตียนแบบนี้นะครับพระวิญญาณจะช่วยเราเพราะเราเชื่อฟัง ครับจบนะครับ
สนใจพี่คม